คลิปต่อไปนี้สามารถเบิ่งได้ทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยเบิ่งได้ ผู้ใหญ่เบิ่งดี ผู้ใดที่กำลังนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียว ก็ฝากแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำด้วยนะจ๊ะ Kaikay ฟรีสไตล์ บายอีสาน
กราบสวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับรับตอนเข้าสู่ช่อง Kaikay ฟรีสไตล์บายอีสาน ดำเนินรายการโดยนางจูนจ้า มื้อนี้นางจูนก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเมนูผัดกะเพราหมูสับเนาะจ้า หลังจากที่เราเตรียมพริกกับกระเทียมเสร็จแล้วเนาะจ้า เราก็มาเริ่มตั้งกระทะกันเลยเนาะจ้า ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยเนาะจ้า บ่ต้องใส่หลาย ใส่พอบ่ให้มันบ่ติดกระทะเนาะจ้า พอกระทะเริ่มเดือดแล้วเนาะจ้า เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะจ้า พริกกับกระเทียมนี่เราก็จะผัดพอให้มีกลิ่นหอมเนาะจ้า แล้วเราก็ค่อยมาใส่วัตถุดิบอย่างต่อไปลงไปเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม หลังจากที่นางจูนผัดพริกกับกระเทียมสุกแล้วเนาะจ้า เราก็มาใส่เนื้อหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะจ้า แล้วเราก็ผัดให้เนื้อหมูสุกดีเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม หลังจากที่เนื้อหมูของนางจูนสุกดีแล้วเนาะจ้า นางจูนก็สิใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปเนาะจ้า ก็คือหอมหัวใหญ่กับถั่วฝักยาวเนาะจ้า พอใส่ผักลงไปแล้ว เราก็มาผัด ผัดต่อให้ผักเริ่มสุก แล้วก็ใส่น้ำล้างครก แล้วก็น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเนาะจ้า พอให้มีน้ำขลุกขลิกจ้ะ แล้วก็มาผัดกันต่อเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยเนาะจ้า ใส่ซอสหอยจ้า หลังจากที่ใส่ซอสหอยไปแล้วเนาะจ้า ก็ใส่น้ำตาลเนาะจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหมูเนาะจ้า น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ผัดให้เครื่องเข้ากันเนาะจ้า แม็กกี้ใส่ไปนิดนึงเนาะจ้ะ หลังจากที่ผัดเครื่องเข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปจ้ะ แล้วก็ผัดพอให้ใบกะเพราสลด หรือว่าใบกะเพรายุบเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็มาชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้าว่าได้ตามที่ต้องการบ่ พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว เราก็ไปตักใส่จานกินกันเลยเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้นางจูนก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า